อันก็สิเอามา ซดน้ำนะ มันสิแค้นพี่น้อง พริกป่นน้ำเนาะ เพิ่มรสชาติอรรถรส สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับพบพ่อกับผมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับ มาพี่น้องมา กับตำบักทั่ว ผักกาดกวางตุ้งแหน่หมากมะละนะครับ แต่ว่าจ่ากวางเอาแบบขมนะพี่น้อง ยังบ่ได้ใส่อยู่เอาน้ำเทลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันก็สิเอามา ซดน้ำนะ มันสิแค้นพี่น้อง นั่น เอาขมใส่เลยบ่าเนี่ย เอา นี่ <laughs> เอาขมใส่เข้าไป ซิดเข้าไป อักขมหลายใส่หลายพี่น้องกากวงมาขม ฝนตกเลยเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้ฝนตกครับ พริกป่นน้ำเนาะ เพิ่มรสชาติอรรถรส <laughs> ในความแซ่บพี่น้องครับว่าเผ็ดปานใดหรอกพี่น้องครับ <laughs> เผ็ดอยู่แต่ว่าเบิ่งทรงแล้ว นะสิว่าบ่เผ็ด ย่านพี่น้องเผ็ดน้ำจากวงพี่น้องครับ <laughs> หนักแม่นดีๆพี่น้อง ต้มเปื่อยลิ้นหมู แล้วก็ใส่ขมน้ำครับ เป็นซ้อมยิงปืนแล้วพี่น้อง ซ้อมอีกแล้วครับ ปอแปะปอแปะ โอ้พี่น้องครับเบิ่งฉากหลังจากห่วงด้วยมั้ย อยู่ในโครงการครับ บ่มีผู้ใดมาหรอกครับ ถนนมันหลายสายพี่น้อง ไกลๆสูงๆ เป็น บวบเหลี่ยมพี่น้องครับบวบเหลี่ยม ก็แต่มันเป็นขมเพราะว่า มันติดฝืดๆนะพี่น้อง ขันใส่น้ำต้มเข้าไปมัน จะแซ่บพอดีเลยครับ โอ้ มีแห้งคอยาวๆพี่น้อง เอาใส่อีกลูก ฟงสิ ฟงติดสาน้ำเก่งพี่น้อง <laughs> เอาขมไปอีก <laughs> มักขมพี่น้องเอ้ยจากกวงมันก้นมักขม ใส่ กินไปเติมไป <laughs> ตามสไตล์จากกวงพี่น้อง มาตำบักถั่วดู มองแซ่บที่สุด ผมว่ามันอยู่ลิ้นนี่แหล้วมันหมู เปื่อยดีครับ เมื่อนี่มันต้องติยิ่งปืนดีเนาะพี่น้องเนาะ โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะอยู่ นี่แหละพี่น้อง วัตถุประสงค์ของการ ต้มน้ำ สดใส่เนาะพี่น้องเนาะเอาน้ำมาใส่ ยำบุ๊บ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 แล้วก็ <laughs> สดน้ำห้องคว้าเข้าไป กล้องจากความมืดป่ะพี่น้อง บ่มืดเนาะพี่น้อง คือจากกวางมืดเองบ่พี่น้อง <laughs> จากกวางดำ ตรงที่ค้างหัวพี่น้อง มา ลิ้นใหญ่ครับพี่น้องคุณ สามลิ้นเอาอยู่ครับพี่น้องครับ <laughs> สามลิ้นหูเรื่องครับพี่น้องอิ่ม มัน เอา <laughs> มันบ่ตายบ่พี่น้องมันคือดินได้ <laughs> บางคอมเมนต์ บอกว่า ยังบ่ได้เบิ่งคลิปจ่ากวางอยู่ว่าซั่น พอเปิดมาก็หัวเราะแล้วครับพี่น้อง <laughs> ผมอ่านคอมเมนต์ไปผมกับ <laughs> มันแม่นคลิปกินคลิปตลกเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา เป็นอารมณ์ของผู้เบิ่งเนาะพี่น้อง เป็นแท็กซี่เหรอครับน่ากลัวกระได บ่มีหยังเป็นแท็กซี่เหรอพี่น้องเอ้ย ฮั่ม ให้บดาผมน้ำมนต์เหรอเด้อบาดพี่น้อง แล้วก่อนมาเนาะบัด ผมน้ำมนต์มาอีกแล้ว อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า <laughs> เบิดตอนนั้นพี่น้องครับแซ่บ ฝน ติดตก ใส่จากกวงแล้วครับ เอาพี่น้องครับพอไว้ซ้ำนี่แหละครับฝนมาแล้วนะครับเสียงปืนกระดังป้งปังป้งปังอยู่เนาะพี่น้อง เมนูนี่ ต้มลิ้นหมูแล้วก็เอาขมใส่น้ำนะครับขมกับเป็นขมดีงัวนี่แหละพี่น้องนี่ <laughs> เจ้าเก่าของไอ้หม่ำคือเก่าพี่น้อง เนาะนี่ นะครับมาใส่กันแล้วกับพริกป่นเนี่ย ตำบักทั่วเนี่ย เก่ากันคักนะครับภาษาบ้านเฮากับว่าโก้บ้านฮานพี่น้องเมนูแบบนี้ <laughs> ตำบักทั่วน้ำเนาะผักกาดกวางตุ้ง เอาไว้ทำนี่แหละพี่น้องครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่พลาดทุกคลิปของจ่ากวางชาแนลนะครับคลิปนี้พอไว้ทำนี่แหละครับพี่น้องครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับสวัสดีครับ
แสวงหาหน